ครับ วันนี้คนจับจ้องเรื่องนี้มากที่สุดเอารายงานให้ฟังศาลจังหวัดขอนแก่นนะฮะออกนั่งบัลลังก์อ่านคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทยื่นฟ้องปริยานุชโนนวังชัยเปรี้ยวนะกวิตาราชดาเอิญอภิวรรณสัตยบัณฑิตแจ้วศินนามพรหมหรือนิวแล้วก็จิดารัตน์พรหมคุณหรือว่าเบนซ์ ซึ่งคนสุดท้ายเนี่ยได้รับการประกันตัวโดยกองทุนยุติธรรมนะฮะทั้งหมดนั้นเป็นจำเลยในคดีฆ่าหันศพน้องแอมนางสาววริศรากลิ่นจุ้ยนะคือสี่คนแรกเนี่ยฆ่า
ครับ
แต่เบนซ์เนี่ยไม่โดนนะเลยได้ประกันตัวออกไปล่าสุดครับศาลมีคำพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต
อืม
เปรี้ยวแล้วก็เอิญแต่ว่าให้การเป็นประโยชน์ลดโทษเหลือหนึ่งในสาม ให้จำคุกรวมสามสิบสี่ปีหกเดือนครับส่วนวศินจำคุกยี่สิบสามปีสี่เดือนยี่สิบวันในขณะที่อภิวรรณหรือว่าแจ้จำคุกสามสิบสามปีเก้าเดือน ส่วนเบนซ์ครับจำคุกสองปีลดโทษเหลือหนึ่งปีไม่รอลงอาญา แล้วก็ให้ชดใช้เงินค่าเสียหายทางแพ่งเป็นเงิน หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น บาท คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับตั้งแต่วันที่มีคำพิพากษาก็คือวันนี้นะ ก่อนหน้านี้ครับ ศาลจังหวัดขอนแก่นเนี่ยมีคำสั่งเบิกตัวผู้ต้องหาในคดีดังกล่าว มารับฟังคำพิจารณาคดี โดยในภาพเนี่ยรถคุมตัวของทัณฑสถานบำบัดพิเศษขอนแก่นนำตัววศินมาก่อนแล้วหลังจากนั้นยี่สิบนาทีเป็นรถของเรือนจำกลางขอนแก่นนะฮะควบคุมตัวเปรี้ยวเอิญแล้วก็แจ้มารายงานตัวต่อศาล ผู้สื่อข่าวรายงานแบบนี้ว่าระหว่างเดินทางมาศาลเนี่ยเปรี้ยวเอิญแจ้มีสีหน้ายิ้มแย้มสดใสฮะสบตากับผู้ที่สนใจมารอรับฟังคำพิพากษาในครั้งนี้อยู่รอบๆศาลเนี่ยเวลาเขามองใครเขายิ้มแย้มตลอดนะ
ครับ
เปรี้ยวเอิญแจ้เนี่ยเดินลงมาจากรถปะปนกับผู้ต้องหาหญิงรายอื่นนะครับจากนั้นเนี่ยเดินตรงไปยังจุดควบคุมตัวผู้ต้องหาระหว่างรอการพิจารณาคดีในทันที โดยมีแม่ของเปรี้ยว ก็คือคุณสาครเนี่ยไปรอพบลูกสาวตั้งแต่บริเวณด้านหน้าเรือนจำละแล้วก็ตามมาจนถึงศาลจังหวัดขอนแก่นเขาขอเข้าเยี่ยมลูกนะ
อืม
อยากให้กำลังใจลูกแล้วก็บอกสั้นๆบอกว่าให้เปรี้ยวเนี่ยขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะบอกลูกอะขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ
ขอให้ทุกอย่างนะผ่านไปด้วยดีในช่วงของการพูดคุยทุกคนมีสีหน้ากังวลอย่างเห็นได้ชัดครับจนกระทั่ง คำพิพากษาออกมาอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้คราวนี้ แม่ของเปรี้ยว บอกก่อนเข้าฟังคำพิพากษาบอกว่าขอให้ศาลเมตตา
อืม
ขอให้ลงโทษเนี่ยเพียงจำคุกได้ไหม
ครับ
อย่าให้ถึงขั้นประหารชีวิตเลยแล้วก็ขอร้องให้ทุกคนเนี่ยให้อภัยกับสิ่งที่ลูกสาวได้พลั้งพลาดด้วยหากวันนี้คำตัดสินไม่เป็นไปอย่างที่หวังเนี่ยคือแม่เองบอกว่าทำใจมาจากบ้านแล้วทำใจมานานแล้วอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะ ยกเว้นเป็นเรื่องบุญร่วมกันที่เปรี้ยวทำเอาไว้เนี่ยนะเรื่องนี้แม่ภาวนาขอให้เขาไม่ต้องโดนประหารขอแค่จำคุก นะย้ำอีกครั้งว่าขอให้สังคมให้อภัยเขา
อืม ครับ
นะแม่เขาบอกว่าลูกเขารู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยฮะประมาณนี้ครับ
ครับ เดี๋ยว
นี่คือผลของคำพิพากษา
แล้วเดี๋ยวเรื่องนี้จะคุยต่อด้วยในช่วงดราม่าโซเชียลนะฮะเดี๋ยวนักกฎหมายก็จะมาช่วย
อืมอืม